ห้องสมุดประชาชนอำเภอพรเจริญ ได้จัดตั้งขึ้นจากเงินงบประมาณของกรมการศึกษานอกโรงเรียน และเงินสมทบ 150,000 บาท ได้ดำเนินการก่อสร้างเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ได้ก่อสร้างแบบแปลนอาคารห้องสมุดชั้นเดียวของกรมการศึกษานอกโรงเรียน เมื่อสร้างเสร็จได้ประกาศจัดตั้งเป็นห้องสมุดประชาชนอำเภอพรเจริญเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 โดยได้รับการดูแลจากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน โดยมีนางสาวนิพันธ์ดำเนินผลเป็นหัวหน้าศูนย์บริการ ปัจจุบันบริหารงานโดยนายบรรยงโคตรวงศ์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพรเจริญ เปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น. ถึง 16:30 น.และหยุดในวันหยุดนักขัตฤกษ์ วัตถุประสงค์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอพรเจริญ เพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และเป็นแหล่งการศึกษาตลอดชีวิตของประชาชน เพื่อให้บริการข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัยทันต่อเหตุการณ์ และเป็นข้อมูลท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมการเรียนการสอนให้แก่ประชาชน และเพื่อส่งเสริมให้ประชาชน มีนิสัยรักการอ่าน รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรม ประชุมสัมมนาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ในชุมชน งานบริการห้องสมุดประชาชนอำเภอพรเจริญ บริการรับสมัครสมาชิก และยืมคืนสื่อหนังสือ บริการสืบค้นข้อมูลข่าวสาร บริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้าโดยอินเทอร์เน็ต มีมุมหนังสือต่างๆ มุมวารสาร มุมหนังสือพิมพ์ และมุมหนังสือความรู้อื่นๆ มุมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และนอกจากนั้นยังมีมุมคอมพิวเตอร์ มุมกาแฟ มุมบริการหนังสือตามประเภทต่างๆ เช่น นวนิยาย หนังสือเยาวชน หนังสือทั่วไป และหนังสือธรรมะ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการห้องสมุดประชาชน ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ